โอ้ย เอ้ย มา เอ มาเยือนว่ะมัน
ไอ้อะไรมาเยือน
ชิมันเลยวะเผือก
ฮะ
มาเยือน
What?
เผือก นี่ดูมันเผือก ดูเผือกนี่
เออ
นี่เผือกอยู่นี่ เผือก มาเยี่ยมต่อละ
เราจะได้
มาสองตัวแล้ว พี่แบงค์จะปล่อยศพไว้หรือ
หรือคือทำหนึ่งทำไมไม่ตาย
คุณโดนตบ นึงคุณฮิวผมฮิวคุณได้อยู่ป่ะคุณโดนตบ ผมฮิวคุณได้อยู่นึงมาแล้ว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 
ไม่มันมาตกตอนไหนเนี่ย
เอาว่าตอนนี้ผมมาเจอคุณ เนี่ยอยู่เนี่ยไอเนี่ยทำร้ายคุณไอเนี่ย
เอ้ยนี่นะ
เสียงมันดังสิไม่เหมือนมันหลุดมาจากถ้ำเลยว่ะไอ้พูดเนี่ย
เราจะเผาตรงอ๋อ ใช้บอลไฟนะใช้เผาได้เลยทีนะ
เอาว่ามันดูเหมือนเชื้อเพลิงที่ดีอะ
ไม่รู้มันฟังดูเหมือนเรากำลังจะทำออจี้ใหญ่ๆอันนึงอะ
เอาว่าเราทำ mass grave อยู่เดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาจะนั่งล่าพวก
ว่าแต่เมื่อกี้ไปไหนอะ
ผมว่าผมรู้สึกมันตายตรงนี้นะ
มันจะมาจมน้ำสิ
ไม่มันจมน้ำก็มันตายอยู่ในกองไฟของคุณอะ ใช่ไหมมัน ตัวตะเห็บอยู่นะนี่เจอ เรียบร้อย
ไม่ได้ใส่ก็ตามนะไอ้บอลไฟจุดไฟมัน ไม่ค่อยสว่างเลยเลยต้องเติมไฟ
คุณแปะอ่ะ ไอ้นี่ ฮะเมื่อกี้ผมจะพูดยังไงดีคือคุณต้องการจะสื่อว่าอะไร
ไอ้ตอนที่มันมาถือไฟมันดับเลยไง
ก็ใช่ไง
แต่ว่ามันไม่ต้องเป็นมาจุดไฟแค่แบบว่าใส่เชื้อเพลิงก็พอ
ก็ใช่ไงไฟมันเบาไหม ผมไม่งงคุณต้องการจะสื่อว่าอะไร
ไม่ได้เอาไฟฉายก็ได้นะ
เราเชื่อมันไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วถึง มันไปโดเนื้อเจอกี้ของเราอ่ะพี่นะ ระวังมันเล่นหลังคุณ มือชิบหายตูมองไม่เห็น
เดี๋ยวให้จุด ไอ้จี้ก่อนแล้วกัน
ฮะ เออ เราต้องชำแหละไหมเนี่ยสรุป จะชำแหละไหมหรือย่างเลย ผมรู้สึกบอลไฟสับย่างศพมากกว่านะผมคิดไปคิดมาดูความฟิตของมันดิ เออผมทำเกาะกระดูกต่อละ
สีกุหลาบของเธอคืนนี้ในวันนี้ไม่มีสุข
ทำไมผมยังสร้าง effigy ไม่ได้เหรอวะเอ๊ะรู้สึกผมทำได้แล้วนี่นึงนะผมอยู่ตรงไหนวะ
เออมันอยู่ด้านขวา
เออนี่ไงวันนี้ผ่านมามันจะดูง่ายกว่านี้นะ แล้วถ้า effigy อะไรดีวะผมว่าผมทำแขนดีกว่าผมชอบแขน นี่เสียงอะไรวะ อ๋อมันมาเยี่ยมเพื่อนมันวะ ฮะ พูดจริงนะถ้าเราไม่จุดไฟ bonfire สามารถเอาศพพวกนี้มา stack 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 ไว้เหมือนกับเป็นที่เก็บศพไปเลยนะ เฮ้ยทำที่ตากเนื้อเพิ่มหน่อยดิแล้วเราหาที่วางดิ ผมมีเนื้อหลายอันเลยจะมาตาก
เอาตากข้างในข้างนอกอะ
แล้วแต่คุณอะ
ข้างในแล้วกัน
หาที่วางที่มันดู อย่าให้มันดูเกะกะกันนะ
ประมาณนี้พอไหม
โอเคแหละ
โอเคเวลาตาก
เอาแขนขาคุณไปตากด้านนอกได้ป่ะ ขอร้องเถอะ ไปตากด้านนอกเถอะนะมันดูทรหดมากเลย
ไม่รู้จะบอกทำไมหัวเราะ
เออ
ปารีปารีโอ้ปารีปารี
<laughs> ไม่หรอกเลยน่าทำการ นี่เสียงผมรู้แล้วคุณพูดถึงอะไร
นี่สามนี่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไม่ได้ถือมาก่อนสาม
สองหนึ่ง คนป่าแม่งแน่จริงก็มาดิวะ
ทำไมแล้วว่ามันหลอนก่อนอะ
เออ
เดี๋ยวแสดงความ superior ด้วยการตุบตุบตุบ
อย่าบอกนะพังอ่ะ
ใช่
เยี่ยม มือชิบหายเลย
แล้วอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นความเห็นฉันก่อนนะมันแค่แบบเหมือนจะลองทำซ่อมไงปรากฏตู้ ก็หา จะทำบอไฟตรงไหนอ่ะ
แล้วแต่คุณอ่ะ มันนี่สว่างอะเนี่ย
เดี๋ยวจะยังทำไว้เผื่อตอนคืนต่อไปแล้วกัน ให้
ฮะ
หรือเปล่าว่าเดี๋ยวไปขอลอง
รู้สึกจะต้องเอากระมัง จะทำยังไงอะ
ไม่ได้ ให้
นั่นแหละพี่รู้สึกว่า The Forest ถ้าเกิดมันทำการ rework เรื่องการย่างเนื้อพวกนี้ผมจะดีใจมากเลยนะ ให้แบบ Green Hell อ่ะเออเพราะมันไหม เพราะเรื่องการทำต้มยำเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ Green Hell ทำได้แต่ทำไม่ได้อ่ะจริงไหมล่ะ ตัดไม้ตรงไหนเนี่ย คุณได้ยินเสียงไปป่ะ
โอ้โอ้บัดดี้
ฮะ
มันมาแล้ว The Boy มันมาแล้ว เพชรใส่เกาะจนจะเต็มแล้ว
อยู่ไหน
ใส่เกาะเต็มแล้ว
ควรเป็นห่วงไหมเนี่ย
ใช้ชาไปเนี่ย
อ๋อคุณถ่วงเวลามาเลยผมตบไอ้คนไอ้ครับตบนี่ก่อน เฮ้ย โอ้ยตบทีโอ้ย โอ้ยถอย เฮ้ยถอยถอยถอยพี่แบนแมน ดูแอนิเมชันมันแล้วต้องหลบอย่างเดียวแล้วผมว่าแทงนี่เสียงไป ดูแอนิเมชันมัน ดูแอนิเมชันมันดูแอนิเมชันมันแล้วเราค่อย
รีบเอาเลย
ถอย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  ดูแอนิเมชันมันดูแอนิเมชันมันแล้วถอย โอเคแล่แม่งเลยแล่แม่ง รู้สึกเราจะได้เกาะมาจากมันนะ Creepy Armor ใส่แม่ง
แปลกว่ะ
ฮะ
นี่ตอนนี้เป็นสภาพเป็นยังไงละตัวเพชรเนี่ย
ตรงแขน คุณใส่กระโหลกที่หน้าและแขนคุณมีเนื้อติดอยู่ Creepy Armor แล้วนะ
ไม่
ฮะ
ท่าไหน
มาดูดิคุณเล่นสร้างกับดักไม่ให้ผมมานั่งกะระยะก่อนเลยเดี๋ยวจะทำกำแพงไว้ตรงไหนดีมาดูหน่อยดิ พี่แบงค์มาดูดิเดี๋ยวทำกำแพงไว้ตรงนี้เลยไหมล่ะแล้วทำทางเข้าไว้ตรงเนี้ย
เออโอเค
แล้วก็มาดูนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำกำแพงอีกนึงตรงนี้
โอเค
อยู่ตรงนี้ไปจะได้ถ้าชนป่ามาตรงนี้จะได้ขึ้นมาตรงนี้ยิงมันได้ง่ายๆเลย ถ้าทำกำแพงทำเป็นเหมือนทำเป็นแพลตฟอร์มทำเป็นกำแพงจิ๋วไว้อะจะได้สะดวกสะดวก
เจอผลไม้สีขาวอ่ะ
วัดมาแล้วไหน
จะลองกินไหม
ตอนนี้ว่าผลไม้สีขาวด้วยคุณพูดถึงเฮียเนี่ย <laughs> อ้าวสัตว์ดิไม่มีเสียแล้ว นี่ มานี่มานี่ มานี่ผมเจอผลไม้สีขาวที่ผมพูดถึงด้วย เธอคือโนนาดูดิไม่ดูเหมือนคนไม่โดดหน้าโดดเข้าไปในหม้อมากกว่าค่ะ
ประมาณนั้น
เออ
ที่มึง
เออ
อะไร
ผมกินไปแล้ว เออพี่แบร์มานี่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 
ไม่ได้
มาเอาไอ้รถลากไปผมจะเอาไม้ไปสร้างบ้านต่อแล้วคุณมารถลากไปใส่ไม้มาละมาโยนลงมาไหม ผมได้ยินเสียงพวกมันว่ะ อ๋อมีหน้าล่ะก็ไม่ติดอยู่ในกับดักคุณนี่ว่ะ
แล้วมันไม่หลุดด้วยใช่ไหม
ไม่หลุด มันนั่งกรีดร้องเนี่ยจะมา
แสดงว่า มันเพราะจากเพื่อนที่มันมีอยู่ด้วย
ใช่ไงจะมาดูไหมล่ะ
เออ
ผมว่าน่าผมอยากผมว่าน่าผมอยากจะทำกับดักเนี่ย เอาไงดีอะ
เออนี่มีอะไรที่มันใช้ทำให้มันตายได้ช้าที่สุดไหม
โยนสลิงสอดใส่เหรอ
ประมาณนั้นแล้วกันโอเค
<laughs> ทำเอาโยนหินใส่แม่งเลย เนี่ยเออโยนหินใส่แม่ง
โคตรชั่วร้ายอ่ะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว พี่โพเจอกี้เอามาหน่อยเลย
เออพวกเราซาดิสเกินไปหน่อยนะแบบ เดี๋ยวที่เราว่า แล้วที่เราว่าเดี๋ยวจัดการยังไงดีเราเพลงก็บอกว่าใช้วิธีทำให้มันแต่ว่าตายช้าที่สุดเราไม่ได้คือมันไม่คิดอย่างนี้นะสิ่งที่พี่พูดก็คือ
อิสลาม stone แม่งเนี่ย stone แม่งทีเลย
ชั่วร้าย
เออใช่ไหม เออแบงค์ไปดูหน้าบ้านนะพี่แบงค์ ผมไม่ทำศิลปะ <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำศิลปะเพื่อถึงความเศร้าให้กับไอ้คนที่เรา stone to death อะนะมา เห็นหน้าบ้านแล้วปะ
ไว้
มันก็ศิลปะ
นี่มันหนักกว่า
ศิลปะไง
คอปเตอร์ขา
ว่ามาทำเครื่องบินหนีจากเกาะนี้กันไหม